ค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่ 3 นะคะ กับการหาแหล่งเงินสดจ่ายนะคะ ช่วงที่ 2 นะคะ จะเป็นในเรื่องของการหาแหล่งเงินสดรับกับการจัดทำงบประมาณโทษทีกับการจัดทำประมาณการ การรับชำระหนี้นะคะ ในช่วงนี้เราจะมาดูนะคะ การจัดทำประมาณการการจ่ายชำระหนี้นะคะ โจทย์ยังเป็นโจทย์เดิมนะคะ บริษัทมังกรฟ้านะคะ รายละเอียดข้อที่ 3 จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ เงินสดของกิจการลดลงนะคะ อันเกิดจากการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ข้อมูลตรงนี้นะคะ แหล่งเงินจ่ายเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องหาแล้วนะคะสำหรับการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ เดี๋ยวเราสามารถดึงข้อมูลไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเงินสดนะคะโทษทีตัวเงินเดือนนะคะ ค่าเช่าและค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ ตามโจทย์นะคะ เราก็จะไม่ต้องมานั่งคำนวณหานะคะ นี่ตัวที่เราจะต้องมานั่งหาก่อนว่าในช่วง ไตรมาสแรกนะคะ กิจการจะมีกระแสเงินจ่ายนะคะ ที่เรา จะต้องจ่ายในช่วงเดือน ในช่วงไตรมาสในแต่ละเดือนเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็โดยการจัดทำประมาณการการจ่ายชำระหนี้จากข้อมูลจะเป็นในเรื่องของการจ่ายชำระหนี้นะคะอันเกิดจากการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะจากข้อมูลนะคะ เขาให้ข้อมูลมาเป็น 3 เดือนมกรากุมภาและมีนานะคะ การซื้อเชื่อของกิจการนะคะ ในเดือนมกรากิจการซื้อเชื่อโทษทีค่ะ 30,000 นะคะ แล้วก็ในเดือนกุมภา 40,000 ในเดือนมีนา 42,000 นะคะ เงื่อนไขเกี่ยวกับการจ่ายชำระหนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ 2 เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขแรกนะคะ 80% จะจ่ายในเดือนที่ซื้อนะคะ เดือนที่ซื้อจ่าย 80% และในเดือนถัดไปนะคะ เดือนที่ 2 ก็จะจ่าย 20% นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ในเดือนมกรานะคะ กิจการบอกว่ากิจการซื้อเชื่อ 30,000 นะคะ เดือนมกราเดือนนี้ซื้อเดือนมกราซื้อดังนั้นมกราก็จะมีการจ่ายเงินออกไปด้วยเช่นกัน จากการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ตัวที่จ่ายก็คือโจทย์บอกว่า เดือนที่มีการซื้อก็จะจ่าย 80% นะคะ เราก็จะคิดที่ 80% ของ 30,000 ก็คือ 24,000 นะคะ เงื่อนไขอื่นไม่มีเงื่อนไขในเรื่องของส่วนลดที่จะได้รับนะคะ เราก็จะไม่หักส่วนลดออกนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ที่ 80% ได้เลยนะคะ มกรานะคะ ได้รับในเดือนที่ซื้อแล้ว 1 ครั้งนะคะ แล้วเราจะไปทยอยจ่ายในเดือนกุมภาอีก 20% ของยอดที่เราซื้อเชื่อมา นั่นก็คือ 30,000 นะคะ 30,000 คูณด้วย 20% นะคะ ตรงนี้ก็คือ 6,000 นะคะ เราก็จะจ่ายในเดือนกุมภาอีก 6,000 มาดูต่อค่ะ ในเดือนกุมภานะคะ กิจการซื้อเชื่อ 40,000 กุมภาในเดือนที่ซื้อ 80% กุมภาจ่าย 32,000นะคะและอีก 20% เดือนถัดไปก็จะจ่ายในเดือนมีนาอีก 8,000 นะคะ 20% ของ 40,000 นะคะ 20% ของตัวนี้ นะคะต่อมาในเดือนมีนานะคะในเดือนมีนากิจการ ซื้อเชื่อ 42,000 80% ในเดือนที่ซื้อก็คือเดือนมีนาคำนวณมาได้ก็คือ 33,600 นะคะมีนาอีก 20% จะไปอยู่ในเดือนเมษาแต่เราไม่โชว์นะคะเนื่องจากเราทำแค่1ไตรมาสนะคะก็คือช่วง3เดือนมกราคมกุมภาและมีนาดังนั้นเมษาจะไม่แสดงนะคะ หลังจากนี้ข้อมูลนี้หมดแล้วนะคะ แบ่งได้แล้วนะคะเกี่ยวกับการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อจากนั้นเราก็จะรวมยอดนะคะของแต่ละเดือนมกราก็ประมาณการเกี่ยวกับการจ่ายชำระหนี้มกราก็คือ 24,000 นะคะเดือนกุมภา 38,000 และเดือนมีนา 41,600 นะคะจากการที่เราทำตารางประมาณการรับชำระหนี้และประมาณการการจ่ายชำระหนี้นะคะสองข้อมูลที่เราหากันเพื่อที่เราจะนำข้อมูลนะคะตัวเลขที่เราหาได้เนี่ยไปจัดทำงบประมาณเงินสดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตางบประมาณเงินสดนะคะ ครูก็โชว์นะคะโจทย์เป็นบริษัทมังกรฟ้านะคะเราก็จะใส่หัวบริษัทหน่อยนึงว่าบริษัทมังกรฟ้านะคะแล้วก็ใส่ชื่องบตัวนี้นะคะเรียกว่างบประมาณเงินสดนะคะสำหรับไตรมาสแรกปี 2562 นะคะไตรมาสแรก 3 เดือนนะคะก็นับตั้งแต่มกราคมกุมภาและมีนานะคะ จากนั้นนำข้อมูลที่เรา วิเคราะห์นะคะจากโจทย์แล้วก็จากที่เราคำนวณหานะคะมาจัดทำงบประมาณตัวนี้นะคะโดยขึ้นด้วยเงินสดรับ ตัวที่เป็นกระแสเงินสดรับขึ้นก่อนเลยนะคะเงินสดรับประกอบด้วยอะไรบ้างโจทย์บอกว่ามีการขายสินค้าเป็นเงินสดนะคะนี่คือแหล่งเงินสดที่ได้รับแน่นอนนะคะตรงนี้ก็เดือนมกรามี 24,000 นะคะครูก็ใส่เลย 24,000 ดูตามโจทย์เลยนะคะกุมภา 26,000 และก็มีนา 28,000 นะคะยอดรวม 78,000 นะคะเกิดจากการรับชำระหนี้นะคะ เงินสดรับอันเกิดจากการรับชำระหนี้ยอดนี้มาจากไหนยอดนี้มาจากตารางประมาณการ การรับชำระหนี้ เห็นไหมคะที่เราหา นะคะ 47,300 ก็จะมาอยู่ในตาราง งบประมาณเงินสด 47,300 นะคะเดือนกุมภาก็ดึงยอดมาเลยนะคะจากตารางนะคะรวมแล้ว 164,550 นะคะดอกเบี้ยรับมาจากไหนดอกเบี้ยรับมาจากข้อที่4ของโจทย์ที่บอกว่าบริษัทมีรายได้นะคะจากดอกเบี้ยนะคะเดือนละ 7,000 นะคะเดือนละ 7,000 ครูก็เลยใส่เลยค่ะ 7,000 รวมยอดนะคะ จากข้อมูลโจทย์น่าจะหมดข้อมูลแล้วนะคะเราก็จะได้ยอด 78,300 ในเดือนมกราคมกุมภา 88,660 และเดือนมีนา 5,590 นะคะ แล้วก็ยอดรวมนะคะ เมื่อได้กระแสเงินสดรับแล้วมาดูตัวเงินสดจ่ายบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็เกิดจากการที่เราซื้อสินค้าเป็นเงินสด 30,000 นะคะ 32,000 แล้วก็ 30,000 นี้ตามโจทย์เลยนะคะ การจ่ายชำระหนี้ก็จะมาจากตารางประมาณการการรับการจ่ายชำระหนี้ตรงนี้ 24,000 38,000 แล้ว 41,600 นะคะ เราก็เอามาใส่ในงบประมาณเงินสดนะคะ จากนั้นเงินสดโทษทีค่ะเงินเดือนมาจากไหนเงินเดือนมาจากโจทย์เลยค่ะ เดือนละ 12,000 นะคะ ค่าเช่าเดือนละ 10,000 แล้วก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ อันนี้ตามโจทย์เลย นะคะ จากนั้นไม่มีข้อมูลใดๆแล้ว เราก็จะรวมยอดนะคะ รวมยอด เงินสดเพิ่มขึ้นหรือลดลงเกิดจากอะไร เกิดจากที่เรานำเงินสดรับหักด้วยเงินสดจ่าย นะคะ ตรงนี้เหลือ 300 นะคะ เงินสดรับ 78,300 ในเดือนมกรานะคะ หักด้วยเงินสดจ่ายในเดือนมกรา 78,000 นะคะ ตรงนี้ 300 บวกเงินสดต้นงวดต้นงวดโจทย์ให้มา 14,000 นะคะครูใส่เลย เขาบอกว่าบวกนะคะ ถ้าในการ ดำเนินการของกิจการมีการจัดหาเงินนะคะ เราอาจจะมีข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่ครูเขียนว่าถ้ามีก็คือการกู้เงินมาก็มีผลทำให้เงินสดมันเพิ่มขึ้นนะคะ การจ่ายดอกเบี้ยนะคะ ก็มีผลทำให้เงินสดลดลงถ้ามีนะคะ เราก็สามารถมาใส่ตรงนี้เพิ่ม อันนี้ครูทำเว้นว่างไว้ให้นะคะ เผื่อในตัวอย่างที่หนูมีในหนังสือมันไม่ตรงกับที่ครู อธิบายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครูไม่มีครูก็เลยเว้นไว้นะคะ แล้วก็รวมยอดเหลือ 14,300 นะคะ เราจะยกยอดนะคะ ยกยอด 14,300 ไปเป็นยอดเงินสดต้นงวดในเดือนกุมภานะคะ ตัวนี้ 14,300 นะคะทีนี้มาดูในเดือนกุมภาเรารวมยอดได้แล้วใช่ไหมคะ คิดเหมือนกันเลยค่ะ ใช้ยอดรวมเงินสดรับหักยอดรวมเงินสดจ่ายที่เราหาได้ ก็จะเหลือเงินสดเพิ่มขึ้นหรือลดลง แล้วก็บวกที่ยกมาจากเดือนมกรานะคะ 14,300 ก็จะเหลือยอดนะคะ เงินสดคงเหลือ 7,960 นะคะ เดือนมีนาก็เช่นกันนะคะเงินสดรับหักเงินสดจ่ายเป็นเงินสดที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง บวกต้นงวดของเดือนกุมภานะคะ สุดท้ายแล้วเราจะเหลือปลายงวด 5,550 นะคะ ยอดรวมนะคะเราก็รวมมานะคะแล้วก็หักนะคะ ส่วนตรงนี้ต้นงวดจะเป็นยอดของเดือนมกราต้นงวดจะเป็นยอดของเดือนมกราแล้วก็ยอดคงเหลือก็คือ 5,550 นะคะ นี่คือการจัดทำงบประมาณเงินสดนะคะครูฝากไว้ให้หนูดูคลิปหลาย ๆ รอบนะคะ ดูวิธีการคำนวณ ดีๆ ว่าคำนวณอย่างไรนะคะ การคำนวณมันจะไขว้ ไขว้เดือนนะคะ ดูเงื่อนไขประกอบด้วยในการคำนวณนะคะ เพราะว่ามีผลต่อการคำนวณอาจจะทำให้เราคำนวณผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็ดูคลิปครูหลายๆรอบเพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ สำหรับนะคะ หัวข้อวันนี้เรื่องงบประมาณเงินสดนะคะ ครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามีคลิปในเรื่องของ บทถัด